คนอยู่ใส่มันสิออกลูกเป็นหมาเลยนี่ฮะ
เอาเสด็จพี่คันนั้นผสมสู่กับสัตว์มันสิออกลูกว่าเป็นหมาได้จังไหนพี่คะบ่เสื้อกระถามสนมเสนาอามาตย์ของหม่อมฉันเบิ่งไหมพี่คะ
เป็นตายรายดีจังไหนพี่กับบ่เสือดอกนอกจากสิได้ยินจากปากของปทุมมา
ไปเอิญมันมาที่ล่ะ
เวลา
พระเจ้าข้าพระองค์
ไปน้ำตัวปทุมมาออกมาหาเฮาเดี๋ยวนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เด็กพี่ใจเย็นๆนะพี่คะ
มันสิว่าเย็นแล้ว
เด็กพี่ ไอ้ปทุมมาน่ะน้องดูแลอย่างดีเลยพี่คะจะได้จะได้ผสมสู่กับสัตว์ไปย่างไหนกับบ่รู้แต่เด็กไม่รู้เป็นหมาพี่คะองค์พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ตอนออก ไหนครูครูอยู่ไหน คือฝ่ายผู้หญิงเนี่ย ผมอยากให้ทุกคนออกมาด้วยกัน ออกมาฉากที่ฉากของพญาเขาออกมาเนี่ย เพราะว่าให้เขาเดินออกมาอย่างเงี้ยมันดูไม่สวยงาม คนเราเยอะแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงไม่ได้รำก็ให้มาฟ้อนให้มันเป็นจริงเพราะว่าก็ให้เหลือแต่ปทุมมาคนเดียว ให้ขุนรักไปนำตัวเขาออกมาคนเดียว หรือยังไง ผู้ติดตามก็ใช่แหละลูกแต่ว่า ทุกคนก็อยากออกเล่นออกแสดงมันบ่ล่ะแค่ยางออกยางเขาซื่อๆนะ แม่นบ่สั่น
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ อ้าวมากันดีขึ้นกัน ปทุมมา ว่าเขาออกมาเบิ่งกระดู ทุกคนก็ว่าเจ้านี่ไปสมสู่กับสัตว์จนได้ออกลูกมาเป็นหมาสิมันเป็นจังไงบอกมาเบิ่งดู
องค์พี่เว้าหยังเพคะ มันบ่เป็นความจริงเลยเพคะองค์พี่ ตอนปทุมมาสิคลอด เสด็จพี่เว้าหยังเพคะ ตอนปทุมมาสิคลอดเท่าเสนาได้เอาผ้ามาปิดตาปทุมมาไว้ แต่หูของปทุมมา ยังได้ยินเสียงลูกไห้เป็นเสียงคนอยู่เลยเพคะองค์พี่
เสียงคนใส่ละคนมันนี่มันคือไม่ตาหมาสี่โตวออกมาสิฮะ
ปทุมมาถูกใส่ร้ายเพคะเสด็จพี่
น้อย ปากแข็งแล้วมึงเนี่ย เห็นว่านั่นสนมเสนาอามาตย์ทั้งหลายเนี่ยหลักฐานชัดเจนเด็กพี่เพคะซุ่มนี่เป็นพยานเลยเพคะองค์พี่เสด็จพี่
ปทุมมาเอ๋ย หักในใจน้องของอายมีในใจมอบให้โอน หวังเถิดทูนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย แต่เดี๋ยวนี้จิตใจสองเจ้ามาสัวให้ไปสมสู่ดอกมวนสัตว์ ออกโลกมาเป็นหมามาสัวสามเนาะเอาหาย
ไปต่ำ
แสนอับอายเนาะขายหน้า ให้มึงหนีไปซะ ไป เศร้าใจโตกับบ่เสือ คนบ่ดีต่ำสามในวันนี้ แม่นบ่เอาแสนชิงชังแน่ โอ้ยละนา นี่ออกจากบ้านจากเมืองกูไปเดี๋ยวนี้ไป
นางเอ๋ย
ไม่ต้องมาอ่อนวอนเห็นใจเลย
ละพี่นางเอ๋
ไม่ต้องมาแต่งน้องต้องโตกู
ย มาบ่สมฐานะ เมียผู้มา สั่งเติมแน่นอน
ย้อนอีตอนนี้ตัวกูจะเอามึงออกมาจงเบียร์สิฮะ
ออกลูกมาได้ยินเสียงลูกเฮาอยู่เด้อา
เสียงเด็กหลงนั่นบอก
แล้วเป็นหยัง คือจังเป็นหมาน้อยตั้งสี่โตเจ้าพี่ว่า
ย้อนเข้าไปสมโตกับหมาเนี่ย
องค์พี่ ให้เจ้าพี่พิจารณาบ่สิกาดาให้ มานั่งที่ห้อง
มึงจะเอาหนาไปไว้ใส่มาบ้านฉัน
พี่นางเอ๋ ย น้องบอกเคยลักลีไปส่งสู่กับมวลสา แน่นอน
มึงจะมึงจะมาบ้านเอง
คือจังอังคีอังคีเพิ่นมาจา
ว้าย
กอาย
ว่าให้เล่านะว่าให้เล่านะ
พี่นางเอ๋ย ปทุมมา มีใจมัน ทุกคืนวันบ่แปรเปลี่ยน
แต่งตัวหนาไปไว้จะใส่ฮะ
ขอวอนพี่จนว่านี้ให้สงสารปทุมมาแน่เจ้าค่ะ ให้เศร้า ใจ และให้สร้าง
บ่ได้สร้างจังไหนไปสมสู้กับหมาจัง หอนแล้วตอนนี้หอนแล้ว
องค์พี่ปทุมมาถูกใส่ร้ายไหมคะ
ถูกใส่ร้ายจังไหน องค์พี่อย่าไปเสื้อมันหลักฐานก็มีซุ่มแต่เรามันก็บ่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ไป
มีแต่ซุ่มแต่เรานอกใจเห็นไหมคะ
มึงว่าเอาหนีออกจากบ้านจากเมืองกูไป กูอับอายจากประชาชีพเพิ่นเข้าใจปะ
แม่ละจ้ะ
อันพี่
พี่คะองค์พี่
เจ้าเห็นจังไรกันไรของเจ้าจัดการมันเลยน้อง
ได้เลยพี่คะน้องจัดการเองค่ะองค์พี่ งานนี้ถนัดพี่คะ เน่อีปทุมมา อีใบคำอีมาตี อีเอาไปซี่กับปอ อีตันไร อีกะที่บ้านกันนี่มึง คนดีๆบ่มักมักไปสมสู่กับสัตว์ได้พี่เจ้าค่ะไล่หนีซื่อๆเนี่ยมันภาษาสมแก่ใจพี่คะต้องให้มันไปเป็นขี้ข้าท่าใส่พระไจ้าหมูไปเลี้ยงหมูอยู่ท้ายพูดอ่ะว่าให้ไปหน้าเอาน่ะ
แม่ก็นอนตาย
ไปให้หมด ใส่ลงใส่มาอามาทั้งหลาย ถอดเรื่องมันออก ไป ไปน้ำกันพวกสนมมันอามาไปให้หมดทุกคน
เดี๋ยวเฝ้าไป คือทางนี้มีสนมเอกบ่ทางนี้ก็ต้องมีสนมเอกแล้วแต่น้องเขาไปนั่งเอโซโลอยู่หันน่ะไปนอนอยู่เฮียนก่อนดีบ่บ่ต้องมาเออ เอาแก้
เล่นเล่นให้ดูก่อนเล่นให้ดูก่อนเราจะแก้ blocking ให้เล่นเลย เล่นเลยเห็น blocking แล้วนะสิแก้เล่นก่อน
กำลังงานเลยโอเค
เล่นต่อเลยยังเพราะว่าเราจะปรับการออกเพราะว่าเราจะให้นางเอกเต้ยพอเพื่อต้องออกไปก่อน
มันต้องต่อตรงไหนนะมันต้องต่อตรงไหน
เล่นให้ดูก่อนไงเห็นไหมให้ให้เบิ้งให้เบิ้งก่อนแล้วสิปรับให้
เอาตั้งแต่ไหนไป
เล่นต่อเลยถอดยกแล้วเล่นต่อไป
ได้พี่เท่าของพี่ ได้พี่เท่าพี่เดี๋ยวเราจะจัดการอีปทุมมาเองงานนี่ขนาดพี่ค่ะอีปทุมมา อีกาลิบานกาลิเมืองเสนียดจังไร อีไฟต่ำบ้านนางเอกไปสมสู่กับสัตว์สมควรแล้วพี่คะองค์พี่ ไล่มันหนีซื่อๆภาษาสมแก่ใจ ให้มันไปเป็นขี้ข้าท่าใส่พ่อใหญ่จ้าหมูพ่นไปเลี้ยงหมูอยู่หัวให้ไปหน้าพุ่นน่ะไปมึงน่ะ สนมเสนาอามาทั้งหลาย พวกสูกับต้องไปน้ำกันให้หมดได้ยินบ่ สนม อามา ถอดเลือดมันออกเลย ถอดมันออกแล้วก็ไล่หนีให้มันไปจากบ้านจากเมืองเฮา
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม หมดยัง อ่ะโอเค
เอา ไปงงว่าเป็นอย่างสนมข้าเจ้าขึ้นนางอยู่ซื่อ
เดี๋ยวคอยสิแก้ให้คอยเบิ้งก่อนเจ้าจะเข้าใจว่าคอยเบิ้งผู้เจ้าก่อน ขอเบิ้งจนจบก่อนเพราะบ่เคยเบิ้งเดี๋ยวสิปรับให้เพราะคอยสิให้ผู้เจ้าออกไปบ่ต้องเตยสิให้สู้นี่เตยเพราะเขาเบิดฉากแล้วเขาต้องได้เตยออกเกตบอลผู้เจ้ายังเหลืออยู่ ผู้เจ้าได้เตยแล้วเขาเขาได้เตยแค่ฉากสองฉากเดียวแค่เข้าเพราะฉะนั้นแล้วฉากพวกนี้ต้องได้เตยตอนฉากห้าเข้าเหมือนกันเหลือแค่นั้นแบ่งกันเกตบอ เบิดแล้วเพราะฉะนั้นนางเอกต้องได้เตยออก ที่คุยกับพอยุทธมือนั้นมันเป็นทั้งสี่ปัญหามั่นนะคะไม่งั้น พวกนี้หมดแล้วรอเต้ยลายอย่างเดียวนางเอกเบิดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วพวกฉันจะให้เจ้าไล่คล้ายๆกับ ฉากห้าของเรื่องที่แล้วอ่ะไล่ออกแล้วเหลือนางเอกกับผัวสองคนแล้วเต้ยสินะเก็ตไหม อ่ะเพราะเมื่อกี้วัดเต้ยเข้าคนเดียวแล้วทั้งทีมแม่นบอ เมื่อกี้ฉากสี่เต้ยเข้าแล้วทั้งทีมเข้าแล้วออกทั้งทีมถ้าเต้ยอีกต้อนอีกเขาไม่ได้เตยเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องให้เขาเตยออก
ก็ต้องแก้แก้ก็คือ
ซึ่ง
จะเอาจะเอาทีมของของสุน่ะไปใส่ฉากกันวางแผนอีกทีหนึ่งมันจะเหลืออีกตรงตรงตรงนู้นอีกที่สุจะได้ออกจากทีมงานหนึ่งเพราะฉะนั้นทีมนี้จะจบอยู่ที่ฉากนี้
ใช่ ฉากห้าหมดแล้ว
เออ
ห้าหมดแล้ว
ก็เลยแก้แก้ก็เลยให้พวกเธอด่าพวกเธอด่าแล้วก็คือบอกคบหาสมาคมแล้วแล้วถ้าไปสิไปก็คือทีมนี้เป็นทีมเข้าก่อน
วัดก็ ใช่
ทีมอัคคีเพราะปกติจะจะไล่จะไล่ปทุมมาออกที่ซ้อมทุกวัน
ค่ะทีนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้
เพราะ เปลี่ยนเปลี่ยนจากทีมเข้าทีมออกเฉยๆ เนาะ
เปลี่ยนแค่ใครที่มีเตยเตยออกซื้อแค่นั้นเองเปลี่ยนไหมอ่ะทีนี้เห็นแล้วเมื่อกี้อ่ะขออีกรอบหนึ่งทีนี้นะคะเสนาอมาตย์วัดเข้ามานั่งสเต็ปข้างบนขึ้นไปนั่งวัดลาดน้อยนั่งข้างบนตรงนั้นเพราะเราเคยนั่งแล้วรอบฉากฉากแรกอ่ะนั่งเทิง ฟุกเข้าไปอยู่ฝั่งนั้นให้เป็นสามสามฟุกไปอยู่ฝั่งพุ่น อ่ะทีนี้ปันเข้ามามาอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่ะซุ่มไปไงอันนี้เขามานี่ เพราะว่าเจ้าไปยืนบังหน้าเขานางยูซีล่ะจะไม่ต้องยืนตอนนั้นต้องยืนอ่ะยืนตรงพี่แม่ปีนั่งนี่เออนั่งซี่นางนางถ้ายืนมันแปลก เออให้ให้ตรงนี้เด่นให้ตรงนี้เล่นกัน ตรงนี้เล่นกันนะคะเสร็จปุ๊บถอดยศออกวัดพอด่าเขาเสร็จ เดินหนีได้เลย คือไม่อยากดูคือคือใจหนึ่งเราก็รักเขาเราต้องปฏิเสธเขาไม่อยากเห็นเขา
แล้วก็เดินเข้าก่อน
แล้วก็เดินเข้าไปก่อนออกเลยเดินออกไปอย่างนี้เลยเสร็จแล้วมามา จะไปไหนฮะ ล่าสัตว์แฝงสั่นเลย เออเออเออลูกน้องไปเข้าไปหาล่าสัตว์ต่อซุ้มนี่กับยางออกไป เออยางไปสิเลย
เพราะว่ามันสิได้มันสิได้ feel ก็คือวัดโยนให้สุเล่นสุก็จะได้เล่นเต็มที่
ใช่
แล้วก็จะได้ด่าและจะได้สมน้ำหน้าเขาเพราะว่าผัวบ่อยู่แล้วเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าหนูถอดยศแล้วก็คือหนู ออกไปเลย
ก็เข้าไปเลย
สาม